หมายเลขสิบเอ็ดค่ะน้องของขวัญค่ะ
ค่ะขออนุญาตทวนคำถามอีกครั้งนะคะคำถามนะคะ ความประทับใจที่หนูได้มาจังหวัดกาฬสินธุ์ในครั้งนี้ และจะนำอะไรกลับไปบอกเล่าให้คนฟัง และเชิญชวนให้มาเที่ยวจังหวัดกาฬสินธุ์อีก ให้หนูพูดความประทับใจตามความเข้าใจของหนู สอง นาทีค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ เปิดประตูสู่กาฬสินธุ์น้องของขวัญเดินทางมาจากจังหวัดอำนาจเจริญ ได้มากาฬสินธุ์วันนี้ สิ่งที่หนูประทับใจมีสามอย่างด้วยกันค่ะ คือผู้คน อาหารและสถานที่ ที่หนูประทับใจในผู้คน เพราะผู้คนที่นี่มีความน่ารักและเป็นมิตรมากๆเลยค่ะ ส่วนอาหารหนูได้ไปทานข้าวที่เขื่อนลำปาว อาหารที่หนูชอบก็คือไส้กรอกปลาทำจากเนื้อปลาล้วนๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ ส่วนสถานที่ น้องของขวัญชื่นชอบหลากหลายที่เลยค่ะ หนูได้ไปกราบไหว้ขอพรที่วัดหลวงพ่อองค์ดำและพระธาตุยาคู เชื่อว่าเมื่อผู้ใดได้มากราบไหว้ขอพร ก็จะสมหวังดังคำปรารถนาแน่นอนค่ะ และที่ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ พิพิธภัณฑ์สิรินธรแหล่งรวบรวมซากไดโนเสาร์จำนวนมาก จนได้ขึ้นชื่อว่าเป็น Jurassic Park ของเมืองไทยเลยค่ะ และน้องของขวัญก็ยังประทับใจในความสวยงามของผ้าไหมแพรวาที่น้องของขวัญได้สวมใส่ในวันนี้ และนี่แหละค่ะ คือสิ่งที่หนูประทับใจในจังหวัดกาฬสินธุ์และน้องของขวัญจะเอากลับไปเล่าให้เพื่อนๆ ที่โรงเรียนของน้องของขวัญฟัง และจะเชิญชวนให้ทุกคนมาเที่ยวที่จังหวัดกาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์ is located in the northeastern Thailand. Most tourism is based on the discovery of dinosaurs, footprints, and fossils. Also included some unique temples and large reservoir. The best time to visit here is November and runs through to February.
หมดเวลาค่ะลูก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เชิญหมายเลขต่อไปค่ะ หมายเลขสุดท้ายนะคะ หมายเลข สิบสี่ ค่ะ น้องข้าวสวยค่ะ คำถามนะคะ